ว่าไงวัยรุ่น สวัสดียามเช้าครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายมื้อนี้เสี่ยยะบ้านท่ามาอัปเดตรถหน้าโชว์รูมให้นะครับมื้อนี้อากาศเริ่มซาลงนะครับ อุณหภูมิเบาบางลงทำให้อ่าทนไหวนะครับ เสี่ยยะกะหนาวถามว่าหนาวว่าหนาว แต่ว่าเขาต้องวอร์มตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเมืองนอกนะครับ จะไปญี่ปุ่นต้องไปเผชิญลมหนาว ต้องวอร์มตัวเองหน่อย มาเมื่อนี้เดี๋ยวมารีวิวรถทั้งโชว์รูมเอ้ยบนโชว์รูมดีกว่า ถ้าทั้งโชว์รูมเดินไม่ไหว เดี๋ยวพาเดินดูหน้าโชว์รูมอ่ะพี่แจงสวัสดีครับอ่ามาเริ่มจากคันแรก Civic เอฟ เค เอ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี โอ้ยเสามาเห็นบออากาศเย็นหลายหลงเลย เอฟ ซี มีแพ็คคู่ปี สองพันสิบเก้า หนึ่ง คันกับ สอง คันนะครับผม ค่างวด หนึ่งหมื่น บาทปี สิบเก้า ครับผมนะ อยากได้แบบไหนแจ้งเสี่ยยะมา เดี๋ยวจัดให้ ยาริสตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ตัวพรีเมียมสปอร์ตผ่อน แปดพัน โอ้โห แพงมาก แพง แต่ว่ามันก็ราคาตามตลาดอะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าออกใหม่ป้ายแดงตัวนี้ เจ็ดแสน แปดแสน กว่า เสี่ยยะขายอยู่ ห้าแสน นะครับผม ค่างวดอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ ตัว Ralliart ตัวสปอร์ตนะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ครับพี่น้อง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับผม รถน้องไส้เถ่าแก่น้องตะบิกนะครับพี่น้องครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่อรองได้ ค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับผม รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ตามด้วย เอ็ม จี แคปยกสูง ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะ ปี ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละ ค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญาพี่น้องจ๋า เอาไปต่อ Honda Jazz จี เค สีดำ ปี ยี่สิบ ผ่อน เจ็ดพัน อ่า มิว เอ็ก เครื่อง สามพัน นะครับ ผ่อน หมื่นสี่หมื่นห้า นะครับพี่น้อง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ยา อ่า วีออส วีออส ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผ่อน หกพัน นะครับ ปี ยี่สิบ ผ่อน หกพัน โตโยต้าแคมรี่ ตั้งไว้วังกี้ สี่เก้าเก้า นะครับ เอาไปเลย สี่ห้าเก้า ผ่อน เจ็ดพัน นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ไม่แสนเดียว พี่น้อง อ้าว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ผ่อน ห้าพัน พอ นะครับผม นี่ Civic แพ็คคู่นะ อ่า Civic เอฟ ซี แพ็คคู่ นะครับผม Civic เอฟ เค อ่า ปี สองพันสิบเก้า เจ็ดหกเก้า เอาไปผ่อน หมื่นสี่ นะครับผม ผ่อน หมื่นสี่ อ่า Ford ปี ยี่สิบเอ็ด เอาไปผ่อน ห้าพัน อ่า ซิตี้นางฟ้า ปี สองพัน สิบสี่ เอาไปผ่อนห้าพันเครื่อง หนึ่งจุดห้า สีบักขามเปียก อ้าว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ปีนี้ยี่สิบห้าลดลดควมปีนะครับพี่น้อง ปี สองพันยี่สิบห้า เอาไปผ่อน เก้าพัน บาท แอล ดี เอ Cab นะครับผมอ่ะยกสูงหน่อย ตัวนี้เกียร์ออโต้บ่ว่าแน่ใจแล้วซองเบิ่งก่อน รถล็อกโยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัว แซด พี นะ ตัว แซด พี หน้า สองพันยี่สิบสี่เลยเดี๋ยวซองเบิ่งก่อน ซองอ่า ปียี่สิบสาม ไม่สามหมื่นโล หนึ่งจุดเก้า Z ปียี่สิบสาม ไม่สามหมื่นโลพี่น้อง อ่า แปดหนึ่งเก้า เอาไปผ่อน หมื่นประมาณหมื่นหกหรือมั้ง อ่าหมื่นหกนี่รีโวตัว G ตัวท็อปเครื่อง สองจุดแปด อ่า ตัวท็อปตัว สองจุดแปด พารา ห้าหนึ่งเก้า ปี สองพันสิบห้า เอาไปผ่อน แปดพัน บาท แปดพัน เก้าพัน พี่น้อง ยกสูง เอาตัวนี้อีกหนึ่งขั้น อันนี้ จำบ่ค่อยได้ไว้เบิ่งหนามันคือกันหมด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง สามพัน อ่า ตัว M สามพัน ตัว M เกียร์ออโต้ นะครับผม อ่าผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสี่นะครับผ่อนประมาณหมื่นสี่นี่ ไททันแรลลี่อาร์ต ปียี่สิบสองเอาไปผ่อน เจ็ดพัน ไททันมิซูบิชิแรลลี่อาร์ตสี่ประตู เอาไปผ่อน แปดพัน นะครับผม หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เทาแลมโบปียี่สิบสาม เอาไปผ่อน เก้าพัน พี่น้อง มิวเอ็กตัวนี้เครื่องเท่าไหร่เนาะ เครื่อง สามพัน ปี สิบแปด ไม่ หนึ่งแสนสองหมื่นโล เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เอาไปผ่อนหมื่นสี่นะครับผมแจ๊ส จี เค อาร์ เอส ตัวท็อป สีส้มอิฐ เอาไปผ่อน เจ็ดพัน บาทนะครับผม เอาไปผ่อน เจ็ดพัน X Series แพ็คคู่ คันหนึ่งปียี่สิบสาม เกียร์ธรรมดา ยี่สิบสาม เกียร์ธรรมดา คันนี้ยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้ผ่อน หนึ่งหมื่น บาท สี่ประตูแพ็คคู่ยกสูง มักแบบไหนจัดไปแบบนั้นพี่น้อง เอฟ ซี จ๋า มิตซูบิชิไททันค่างวด หกพัน ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สี่ประตู ค่างวด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series Cab ค่างวด เก้าพัน บาท อ่ ประมาณนี้ครับรถทั้งโชว์รูมเด้อพี่น้อง อันทยางหมดโชว์รูมก็คือสีเมื่อยความดันขึ้นตายพอดีนะครับพี่น้องเนาะเอาอยากดูคันไหนเป็นพิเศษแคปรูปทักเข้ามาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะมารีวิวให้นะครับพี่น้อง ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนส่งฮอดหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่เก็บเงินจองทุกกรณี พี่น้องรับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดเอียงแน่คอมเมนต์รายงานโตมานะครับ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอย่างแน่นะครับเป็นกำลังใจกันเนาะมื่อนี้เสี่ยยะบอมี่อย่างสีให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ